สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจปังเจแปน ช่วงเปิดกรุเจแปนกับแอดบอลนะฮะ ดีไซเนอร์พลัดถิ่นจากโอซาก้า วันนี้ครับเรามากับประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น อีกครั้งหนึ่งแล้วในช่วงสงครามเซนโกคุ ในดวงใจของใครหลายๆคนนั่นเอง และคราวนี้ครับ หลายท่านได้เรียกร้องสอบถามกันมาพอสมควรแล้วเกี่ยวกับเรื่องของนินจา เมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยแอดบอลก็เคยทำคอนเทนต์เรื่องราวของนินจาในช่วงสงครามเซนโกคุไปแล้วก็คือสามนินจาชื่อดังที่มีตัวตนอยู่ในประวัติศาสตร์จริงช่วงเซนโกคุนะฮะก็คือฮัตโตริฮันโซนะฮะคาโตดันโซแล้วก็ฟูมะโคทาโร่นั่นเอง แต่นินจาชื่อดังในช่วงสงครามเซนโกคุเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่สามคนนั้น ยังมีนินจาหรือหน่วยสืบราชการลับอีกมากมายหลายคนซึ่งวันนี้ครับเราจะมากันเรื่องเกี่ยวกับนินจาหญิง นินจาหญิงเนี่ยหมายความว่ายังไง จะหมายความว่าเป็นแค่นินจาแบบเดียวกับนินจาผู้ชายแต่เป็นผู้หญิงหรือเปล่า มันก็อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นเสียทีเดียวครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่านินจาหญิงนะฮะถูกเรียกในภาษาญี่ปุ่นว่าคุโนอิจิ ซึ่งเขียนด้วยอักษรสามตัวสามรูปแบบครับ ก็คือตัวคุเขียนแบบฮิรากานะ ตัวโนหรือโนะเขียนแบบคาตาคานะ และอิจิเขียนด้วยอักษรคันจิ ซึ่งอักษรสามตัวนี้ครับ จริงๆแล้วผสมผสานมาจากอักษรคันจิของคำว่าอนนะหรือแปลว่าผู้หญิง ดังนั้นการเรียกนินจาหญิงว่าคุโนอิจิ จึงมีลูกเล่นที่ดัดแปลงมาจากอักษรคันจิเพียงตัวเดียวได้อย่างน่าสนใจ แต่ว่านินจาหญิงหรือสายลับหญิงนั้นนะฮะมีจุดกำเนิดมาจากอะไร ก็ยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดครับ เพราะว่าในยุคสมัยก่อนเนี่ย เป็นการยากมากเลยฮะที่ผู้หญิงจะได้ทำงานส่วนสำคัญสำคัญแบบเดียวกับผู้ชาย แต่อย่างที่แอดบอลเนี่ยเคยเล่าในเปิดกรุเจแปนตอนก่อนๆครับว่านินจาตามประวัติศาสตร์จริงๆเนี่ยไม่ใช่มือสังหารที่มีอาวุธหรือคาถานินจานิ่งๆลี้ลับแบบที่เราจะเห็นจากภาพยนตร์หรือเกมนะฮะแต่ว่านินจาจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนงานของสายลับ งานลักลอบขโมยของมีค่าต่างๆที่ใช้เพื่อผลประโยชน์ทางยุทธศาสตร์ในสงครามเสียมากกว่า ส่วน skill ในการต่อสู้นั้นนะฮะก็เป็นเพียงส่วนประกอบหนึ่งที่นินจาจะใช้ในการป้องกันตัว ซึ่งบางครั้งมันอาจจะเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ธรรมดาที่ถูกนำมาดัดแปลงหรือนำมาใช้ให้เหมือนกับอาวุธเท่านั้นด้วยซ้ำดังนั้นครับผมเมื่อมองในบริบทนี้แล้วเนี่ยนินจาหญิงจึงไม่ใช่อะไรที่จะเป็นไปไม่ได้เสียทีเดียวครับ แล้วก็เรื่องราวที่มาหนึ่งของนินจาหญิงที่ได้รับความเชื่อถือและความนิยมมากที่สุดก็คือเรื่องราวของโมจิสึกิ จิโยเมะ โมจิสึกิ จิโยเมะเป็นใคร โมจิสึกิ จิโยเมะหรือบ้างก็มีบันทึกว่าชื่อจิโยะนะฮะเป็นภรรยาของซามูไรในช่วงสงครามเซนโกคุคู่หนึ่งเขาคนนั้นครับผมมีชื่อว่าโมจิสึกิ โมริโทกิ กล่าวกันว่าครับว่าจิโยะแล้วก็สามีนะฮะมีสายเลือดมาจากกลุ่มนินจาโคงะ จึงเชื่อกันว่าครอบครัวของจิโยเมะครับก็อาจจะมีเครือข่ายความสัมพันธ์และวิชาความรู้เกี่ยวกับนินจาติดตัวมาด้วยตั้งแต่แรก ทีนี้เนี่ยสามีของเธอที่มีชื่อว่าโมริโทกิเนี่ยเป็นซามูไรจากแคว้นชินาโนะนะครับที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของตระกูลทาเคดะที่สมัยนั้นเนี่ยนำโดยทาเคดะชินเง็นแห่งแคว้นคาอิหรือแคว้นไค ก็คือเป็นพื้นที่ในแถบจังหวัดนากาโนะแล้วก็ชิซุโอกะในปัจจุบันนะครับ แล้วก็อย่างที่ทราบกันว่าทาเคดะชินเง็นเนี่ยเขามีคู่ปรับ ในแคว้นข้างเคียงกันอย่างอุเอสึกิเคนชินแห่งแคว้นเอจิโกะซึ่งก็คือจังหวัดนิงาตะในปัจจุบัน สองแคว้นนี้ครับทำสงครามสู้รบกันอย่างยาวนานบริเวณคาวานากาจิมะ คาวานากาจิมะเนี่ยเป็นชัยภูมิชุมทางแม่น้ำที่สำคัญครับผมในตอนเหนือของจังหวัดนากาโนะ พื้นที่นี้ครับเป็นสมรภูมิรบที่สองตระกูลนี้ทาเคดะกับอูเอสึกิรบลากันหลายครั้งอย่างไม่รู้แพ้รู้ชนะ ในช่วงเวลานั้นครับณสงครามการสู้รบที่คาวานากาจิมะครั้งที่สี่เนี่ย โมจิสึกิโมริโทกิก็ได้เสียชีวิตในการรบ ส่งผลให้จิโยเมะกลายเป็นแม่ม่ายต้องอยู่ภายใต้การดูแลของทาเคดะชินเง็นต่อไป แต่ว่า แทนที่จิโยเมะนะครับจะใช้ชีวิตที่เหลือเนี่ยในฐานะหญิงม่ายธรรมดาชาวบ้านอะไรแบบนั้นแต่เปล่าเลย เธอผู้นี้ครับผมได้รับความไว้วางใจจากทาเคดะชินเง็นให้รวบรวมผู้หญิงนะฮะ ต่างๆนานามากมายไม่ว่าจะเป็นหญิงม่ายเด็กกำพร้านะฮะเด็กสาวที่ไม่มีงาน หรือกระทั่งโสเภณีหอนางโลมอะไรต่างๆนะครับผมที่ได้รับความเดือดร้อนจากสงครามให้เข้ารวมกลุ่มเป็นหน่วยสืบข่าว ที่จะสามารถใช้ความเป็นสตรีนั้นแฝงตัวเข้าไปอยู่ในสังคมของฝ่ายข้าศึกโดยที่ทาเคดะชินเง็นเนี่ยจะมอบหมายให้จิโยเมะเป็นตัวแทนหลักของหน่วย และยังทำหน้าที่เป็นครูผู้ฝึกฝน skill ต่างๆให้กับผู้หญิงเหล่านี้ด้วย ที่น่าสนใจก็คือจิโยเมะครับสามารถรวบรวมผู้คนได้จำนวนกว่าสามร้อยคนในเวลาไม่นาน เพราะอะไร ปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้จิโยเมะสามารถรวมกลุ่มคนเหล่านี้ได้เนี่ยเพราะยุคสงครามครับ ขุนศึกและทหารต่างๆล้วนเป็นผู้ชาย พวกเขาออกรบห่างไกลบ้านเกิด แล้วก็จากไปเสียชีวิต หรือไม่ก็กว่าจะได้กลับบ้านเกิดก็เป็นเวลานานหลายปี ภรรยาหรือลูกสาวของพวกเขาครับก็มักจะสูญเสียเสาหลักของครอบครัวไป ในภาวะที่ข้าวยากหมากแพงแบบสงครามเนี่ยนะฮะ เป้าหมายในการใช้ชีวิตก็แทบจะไม่มีโอกาสทางสังคมก็เป็นไปได้ยากการที่พวกเธอเนี่ยจะมีโอกาสได้ฝึกฝนเรียนรู้วิชาใหม่ๆเพื่อทำงานในฐานะสายลับ ก็เป็นโอกาสสำคัญครับที่ทำให้ผู้หญิงเหล่านี้ได้เริ่มใช้ชีวิตใหม่ที่แม้ว่าอาจจะเสี่ยงตายแต่ก็สามารถทำเพื่อความอยู่รอดได้เช่นกัน กลุ่มผู้หญิงสามร้อยกว่าคนนี้นะฮะก็ได้รับการฝึกฝนทั้งทักษะในการสืบข่าว ศึกษายุทธศาสตร์สงครามและชัยภูมิต่างๆ การแฝงตัวเข้าสู่สังคมในแคว้นข้าศึก การทำงานม้าเร็วส่งสารไปจนกระทั่งถึงการลอบสังหาร ที่มักจะได้ผลกว่าปกติเพราะว่าผู้ชายในยุคนั้นครับผมมักจะการ์ดตกได้ง่ายเมื่ออยู่ใกล้ชิดกับผู้หญิงแล้วมักจะไม่คาดคิดมาก่อนว่าผู้หญิงเหล่านี้จะมาเป็นภัยที่อาจจะล้วงความลับขโมยสิ่งสำคัญบางอย่างของตัวเองไปหรือจนกระทั่งฆ่าชีวิตของตัวเองได้ไม่เพียงเท่านี้ครับจิโยเมะเนี่ยยังฝึกฝนให้หน่วยของตัวเอง ทำหน้าที่เป็นมิโกะหรือก็คือนักบวชหญิงในคล้ายๆรูปแบบของนักบวชธุดงค์ ที่จะสามารถเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆได้โดยไม่ผิดสังเกตแล้วก็แทบจะไม่ตกเป็นเป้าหมายของการโจมตีอีกด้วย ดังนั้นครับทาเคดะ ชินเง็นเนี่ยก็ใช้สายลับเหล่านี้ต่อเนื่องเรื่อยมาจนกระทั่งเขาได้เสียชีวิตไปอย่างลี้ลับนะฮะที่อาจจะด้วยการป่วยหรืออาจจะถูกลอบสังหารในช่วงปี หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ตอนนั้นครับผมตระกูลทาเคดะเนี่ยก็เริ่มอ่อนแอเรื่อยมาจนในที่สุดก็ถูกโนบุนากะกวาดล้างจนสิ้นซากกลุ่มบริวารแล้วก็ซามูไรที่รับใช้ตระกูลนี้นะครับผมก็วงแตกครับ ต้องแตกสานซานเซ็นไปพึ่งพาอาศัยอยู่ในใต้สังกัดของโนบุนากะบ้างฝ่ายของอิเอยาสุบ้างหรือก็ฝ่ายตระกูลอื่นๆแล้วแต่หนทางที่พวกเขาจะไป ในขณะที่โมจิสึกิ จิโยเมะครับก็เรื่องราวของเธอนั้นเนี่ยก็จางหายไปด้วย เชื่อกันว่าครับเธอยังคงทำงานเป็นสายลับต่อไป อาจจะภายใต้สังกัดของผู้นำซามูไรคนไหนสักคน แล้วยังคงขยายเครือข่ายสายลับของพวกเธอต่อไป เพราะตราบใดที่ยังมีสงครามก็ยังมีความสูญเสีย เหล่าผู้หญิงที่พร้อมจะผันตัวมาทำงานเพื่อเคลื่อนไหวอยู่ในเงามืดพวกเธอก็ยังคงมีตัวตนอยู่ต่อไปครับแต่ยังไงก็ตามครับสิ่งหนึ่งที่แอดบอลอยากจะฝากไว้ก็คือ มีข้อหนึ่งที่เราควรไตร่ตรองแล้วก็สงสัยกันอยู่ครับเพราะว่า งานเขียนทางประวัติศาสตร์ที่ระบุถึงการมีตัวตนของจิโยเมะแล้วก็กลุ่มนินจาหญิงของเธออย่างชัดเจนเนี่ยมาจากชุดหนังสือว่าโคโชนิปปงชิ ที่เขียนโดยอินนากากิชิเซ ข้อมูลหลายๆส่วนของงานเขียนชุดนี้ครับขาดการอ้างอิงหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่หนาแน่นมากพอ ในทางวิชาการปัจจุบันนะครับผมก็อาจจะกล่าวได้ว่า เราอาจจะยังเชื่อว่าจิโยเมะและนินจาหญิงเหล่านี้มีตัวตนจริงหรือเปล่านั้นได้ไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ แต่ว่าเพราะเรื่องราวของพวกเธอเหล่านี้ครับผมได้ถูกร้อยเรียงเข้ากับความเป็นไปได้ทางประวัติศาสตร์ได้ค่อนข้างลงตัวมากๆแล้วก็กลายเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของความหวังให้กับผู้หญิงในยุคนั้นนะฮะที่ประสบความสูญเสียต่างๆนานาอย่างที่เล่ามาเนี่ยแหละครับ มันจึงกลายเป็นความน่าหลงใหลฮะ แล้วก็ถูกนำมาเล่าขานต่อในสื่อญี่ปุ่นมากมายทั้งภาพยนตร์ เกม และการ์ตูนในปัจจุบันนี้นั่นเอง และนี่ครับผมก็คือเรื่องราวของโมจิสึกิ จิโยเมะ ผู้นำนินจาหญิงที่เชื่อกันว่าอาจจะมีตัวตนในประวัติศาสตร์จริง แล้วยังเป็นตัวแทนของความหวังของสตรีเพศในยุคสงครามเซนโกคุอีกด้วย และเปิดกรุเจแปนในวันนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้ครับ คราวหน้าแอดบอลจะหยิบเรื่องไหนมาเล่าให้ฟังกันอีกนั้นติดตามกันดูให้ดีครับผมทั้งทาง YouTube Facebook Podbean Spotify Clubhouse แล้วก็ Twitter นะครับ ยังไงวันนี้ครับผมแอดบอลดีไซเนอร์พลัดถิ่นจากโอซาก้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ได้กับเปิดกรุเจแปนแล้วก็เจปังเจแปนนะครับ สวัสดีครับ